ก้อยนัตตี้ดรีมมีแบรนด์ของตัวเองแล้วนะคะฝาก Bitch with Brain ด้วย
เย้
แบรนด์เนี่ยถ้าให้นับตั้งแต่วันเริ่มแรกที่คิดเป็นปีนะ
พูดจริงอีกอย่างหนึ่งเติมลิปเถอะเติมลิปเถอะ <laughs> ผู้หญิงชอบเยอะมากสีชมพูโทนเนี้ยละมุนละมุน
แพงมากละมุนมาก
เอาจริงนะทุกๆสีมันคือการคุยกับตัวเองเว้ย
มึงอาจจะต้องเคยโดนด่าอีแรดอี bitch
คำถามคือเรารับมือยังไง
เรารับมือยังไงสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน
เฮ้ยอีบีมคิดถึงห้องมึงอ่ะไม่ได้ถ่ายห้องนานมาก
ไม่ได้ถ่ายห้องนิมนานมาก
ใช่ห้องกูคิดถึงพวกมึงเหมือนกัน
ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก่อนทุกคน
ใช่วันนี้เรามีสิ่งใหม่
อืม
หุยเป็นครั้งแรกที่อยู่ในช่องเราแบบอย่างอย่างเต็มเต็ม
ใช่ แล้วก็แบบ official มากๆ
คือจะบอกว่าเป็นสิ่งที่พวกเราภูมิใจนำเสนอ
ดีใจว่ะ
ภูมิใจ
ถูกต้อง
มากๆ
จริง ไม่เคยคิดว่ามันจะมาไกลได้ขนาดนี้
ใช่
แล้วก็ไม่เคยคิดว่ามันจะออกมาเป็นรูปเป็นร่างได้ perfect แบบที่คิดไว้ในหัวได้ขนาดเนี้ย
ถูก
คือทุกอย่างที่เราตั้งใจทำมามันมันออกผลิตผลิตผลออกมาเป็น
อันนี้พูด
ใช
เป็นเม็ดเป็นผล
จริงนะ
่
ว่าแบรนด์เนี่ยถ้าให้นับตั้งแต่วันเริ่มแรกที่คิดเป็นปีนะ
พูดจริงอีกอย่างหนึ่งเติมลิปเถอะเติมลิปเถอะ
มึงเนาะ
ไม่ก็คือเอางี้ทุกคนน่ะจะชอบพิมพ์มาว่าก้อยเติมลิปเถอะก้อยเติมลิปเถอะวันนี้จะมาเติมลิปจริงๆให้ทุกคน
อ่ะไหน
อ๋อแบรนด์ม
เห็นแบรนด์มา
เติมสิ
า
วันนี้นะคะทุกคนเราจะมาพูดถึงแบรนด์ของพวกเราที่พวกเราแบบตั้งใจทำมากๆ ชื่อว่า Bitch with Brain หรือว่าเรียกสั้นๆว่า
Bitch with Brain
BWB นะคะ
ใช่ค่ะ
มีคนเสนอชื่อภาษาไทย
บวบ
บวบ
ก็คือบวบ
<laughs> เพราะว่าบอบอ
เป็น product ที่ออกมาแล้วแบบกูอยากอวดอวดได้เต็ม
อืม
ใช่
ที่ว่าเฮ้ยมึง
เฮ้ย
ไม่แล้วความอด
นี่คือสิ่งที่เราผลิตออกมาแล้วมันดีมาก
คือหลายๆคนบางทีแบบรู้สึกว่า เอ้ย พอเราเริ่มแบบทำ YouTube มานานๆ เริ่มแบบมีชื่อเสียงเราก็เลยเหมือนมาทำแบรนด์ขายของหรือเปล่า แต่สำหรับพวกเราอ่ะ มันคือการสร้างแบรนด์แบรนด์หนึ่งขึ้นมาจริงๆ เพื่อให้คนซื้อแบรนด์ของเราแต่ไม่ได้ไม่ได้ซื้อเพราะเป็นตัวตนก้อยนัตตี้ดรีมแต่
อืม
ใช่ครับ
ว่าซื้อแบรนด์นี้เพราะว่าแบรนด์นี้มันมี core value บางอย่างที่มันอยากจะสื่อสารกับลูกค้าของเราจริงๆ
นำเสนอออกไป
ด้วย message บางอย่างจริง
ถูก แล้วก็ตัว product คือเราตั้งใจทำมากคือ
ๆมากๆทุก process
process แก้แล้วแก้อีกแก้แล้วแก้อีกนะคะแล้วก็ final มาให้ทุกคนคือเป็น best version พอทุกคนใช้เนี่ยมันก็จะได้รู้สึก happy ไปกับเราด้วย
อืม
แต่ขอเริ่มต้นได้ไหมแล้วแปะเพื่อย้อนกลับไปจริงๆครั้งแรกสุดเลยอะที่แบบไปคุยกับอูนชนิสลา
เอง
ไหว้พี่อูนหนึ่งทีหนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง ขอบคุณค่ะ
พี่อูนน่ารักกับพวกเรามาก
ใช่
ทำไมถึงต้องชื่อ bitch with brain ค่ะ คือจริงๆพวกเรารู้สึกว่ามันเป็นคำที่มี
ทำไมวะ
attitude มั้ง หลายๆคนพอได้ยินคำว่า bitch จะรู้สึกว่าเอออีตัวร้าย bitchy ดูเป็นผู้หญิงแรงๆอะไรเงี้ย แต่จริงๆ
ใช่บิชในความหมายเรา
ในในความหมายของเรา มันคือคนที่มีความมั่นใจไม่ว่าจะเพศไหนก็ตามรู้ว่าตัวเองต้องการอะไร แล้วก็ fight for สิ่งที่รู้สึกว่า worth กับเรา มันเลยนำพามาซึ่ง core value ของพวกเราที่เป็น tagline ว่าเพื่อนที่สนิทที่สุดของเราก็คือตัวเราเองนั่นแหละ ไม่มีใครบนโลกนี้ที่จะรู้จักตัวเราได้ดีเท่ากับตัวเราเอง
Yes
ใช
แล้ว
คือทุกค่นน่าจะได้เห็นวิดีโอของเราไปแล้วฮัลโหล อยากจะให้สิ่งนั้น
จริงๆเป็นตัวเรานี่แหละที่อยู่
ที่ตอบเราเสมอ
ที่อยู่กับอืมกับเราในทุกๆสถานการณ์
ก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยน่าจะเป็น core value สำคัญในการที่เราจะเลือกใช้อะไรเข้ามาบนตัวเราไม่ว่าจะเสื้อผ้าทุกๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
อืม
bitchwithbrain คนก็จะถามว่า เฮ้ย เป็นแบรนด์ขายลิปหรอ ไม่ใช่ เป็น beauty brand ที่มี product ที่เป็น non beauty ด้วยเช่นแบบนี้นะคะ
หมวก
หมว
attitude แบบนี้มี
ก
อย่าลืม มีอะไรกระ
ว่าเสื้อ
เสื้อผ้า
กระจก อันนี้มันกระเป๋าแต่ว่ายังไม่อันนี้ยังไม่ final นะคะ
อันนี้ไม่อันนี้ไม่ final นะ
เดี๋ยวจะแก้เพิ่มแต่ว่า
แวบให้ดู
แวบๆให้ดูนิดหน่อย
ทุกคนของน่ารักมาก
อยากให้ดูงาน detail แบบทรงซิปอะไรอย่างเงี้ยมันแบบน่ารักไม่ไหวทุกคน อันนี้แค่ draft แรกก็แบบอย่างงี้แล้วว่าแล้วคุณภาพดีมากนะคะ
มี น่ารัก
ให้ดู
เฮ้ย ขอขอคุณไหนๆก็โชว์นี่แหละ ทุกคนจะเห็น bitch B แล้วมีดอกจันใช่ปะมันมีความหมายนะเว้ย
อืม
คือคำว่า bitch มันจริงๆมีความเป็นแอบเป็นคำหยาบนิดนึง แล้วเวลาเราชอบเซ็นเซอร์อะเราก็จะแบบดอกจ
เป็นดอกจัน
B แล้วก็ดอกจัน
ัน
ทุกคนคือจะบอกว่าทุกอย่างที่มันออกมา มันคิดมาแบบอย่างดีมากๆไม่มีการแบบว่า
ใช่
เฮ้ย สวยดีเอา ไม่มีทุกอย่างต้องมีอิดมีความหมายหมด
แต่ละคนมันมี intention ในการทำแบรนด์แบบอาจจะแตกต่างกันก้อยพูดของก้อยก่อนเลย
อืมอืม
กับแบรนด์ beauty นะ
อืม
ไม่ใช่คนอินกับอะไรง่ายๆ เพราะเป็นคนชุ่ย แต่งหน้าก็ชุ่ย ทุกคนก็จะสังเกตว่า เฮ้ย ก้อยเติมปากหน่อยสิ ก้อยแต่งหน้าเพิ่มหน่อยสิ เพราะฉะนั้นอ่ะ มันไม่ใช่อะไรที่ก้อยรู้สึกแบบ intuit ขนาดนั้นงั้นกูต้องเลือกสิ่งที่กูอินละกัน
อืม
สีที่กูใช้แล้วกูมั่นใจว่ากูจะทารอด
อืม
ก็เลยออกมาในแบบทุกๆอย่างเสื้อผ้าสีสันประมาณนั้นแหละค่ะ แล้วก็เลยรู้สึกว่าเออตั้งใจกับอันนี้มาก
มันอาจจะเป็นเป็นจังหวะเวลาด้วยที่คิดว่าเฮ้ยอยากทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็มีโปรเจกต์นี้ขึ้นมาแล้วก็รู้สึกว่ามันตอบโจทย์มากๆเลยรู้สึกว่าเรา enjoy กับสิ่งนี้
คือของตี้มันน่าจะแบบเหมือนทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าตี้เป็นคนที่อินเรื่องเรื่อง beauty มากๆ ทั้งแบบพวกเครื่องสำอางแล้วก็ทั้ง skincare อะไรเงี้ยการดูแลตัวเองการทำให้เราแบบดูดีขึ้นอะไรประมาณเนี้ยเรารู้สึกว่าชีวิตเนี้ยมันจะ complete ถ้าได้ทำแบรนด์แบบหนึ่งที่กูอินจริงๆ แบบไม่ได้อินแค่ product แต่อินความเป็นแบรนด์ของมันอะ
อืมใช่
ถูก
นี่น่าจะเป็นเป็นสิ่งที่ตี้ภูมิใจมากที่สุดอีกหนึ่งอย่างในชีวิตคอลเลคชันลิปสติกของพวกเรานะคะ Bitch with Brain อันแรกอะมีทั้งหมด แปด สีเป็น
ครับ
หก สีที่เป็น matte
ครับ
ซึ่งลิป matte เราจะเรียกมันว่า
Friendly Matte Lip Cream
Matte Lip Cream
แล้วก็จะมีอีก สอง สีนะคะที่เป็น gloss ซึ่งเราจะเรียกมันว่า
Friendly Pumping Lip Glass
Friendly
ถูกต้องอีก สอง สีก็คือรวมเป็น แปด สีนะคะ ทั้งหมดในคอลเลกชัน
เออ ชอบ packaging ตัวเองอ่ะ มีใครแบบชอบบ้างอ่ะ ก็คือเราชอบอ่ะ
ฉันชอบ
อืมปกติลิปส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลมๆเนาะแต่ว่าเราทำ packaging ของเราให้มันไปออกมาเป็นเหลี่ยม
ซึ่ง
แต่เรามีเหตุผล
พูดเลยตี้มัน make sense มาก
ๆคือมันไม่กลิ้งค่ะทุกคน
วางยังไงมันก็จะอยู่อย่างนั้น
อืม
มันจะไม่กลิ้งนะคะทุกคน
ไม่กลิ้งนะคะ แล้วก็ตัวอันนี้ก็คือง่ายกับการแบบเปิด มันจะไม่ต้องออกแรงเยอะอะคลิกเดียวก็เปิดได้แหละ แล้วก็ปิดสนิท
ใช่ แล้วก็ปิดได้สนิทนะคะ ไม่มีทางหกออกจากตัว Product เลย
แล้วก็อันนี้ให้เห็นชัดๆนะคะ เป็นโลโก้ของแบรนด์ของพวกเรา
Bitch with Brain
อันนี้
มีตรงนี้ด้วย
คือจริงๆอะ
ไล่ไปเลยทีละสีแปดสีเนี่ยมันคือยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ลากไปเลย อืมสีแรกนะคะทุกคนก็คือสี
Hey
Hey Gorgeous
Hey gorgeous
gorgeous
นะคะ หรือที่แปลว่า
Hey gorgeous อ่า
Hey สดสวยอ่ะเป็นแบบ feeling เฮ้ยสดสวยอย่างงี้
Hey สาวสวยหรืออะไรอย่างนี้สีมันจะเป็นโทนสีชมพูแบบนี้ทุกคน
สีแบบผิวมันน่าดี
ชมพูที่ ผู้หญิงส่วนใหญ่จะชอบอ่ะเออ
เป็นสีชมพูที่ต้องมีติดกระเป๋าเพราะว่าเป็นสีชมพู safe safe อะคือโอกาสไหนไปเดทไปเจอเพื่อนคือมันใช้ได้ทุกโอกาส
ได้หมด นี่เป็นชมพูแบบนี้ นี่มันจะแบบละมุนละมุน
ตอนแรกความตั้งใจของก้อยนัตตี้ดรีมคือทำมาเพื่อแบบทาได้ทั้งตาแก้มปากปลอดภัยในการใช้งานแน่นอน
เราคิดมาเพื่อ ทางได้
มันเป็นสีที่ไม่เข้มแล้วก็ไม่อ่อนจนเกินไป
ใช่เนี่ยกำลังพอดีนึกออกปะ
มันสามารถค่อยๆ build up ได้ เราอยากให้มันอ่อนเราก็เราก็แตะน้อยๆ แล้วเราก็ค่อยๆ build ให้มันอ่อน
ความเบลอ
ใช
แต่ถ้าเราอยากให้แบบมันเข้มขึ้นหรือ
่
texture มันเยอะขึ้น เราก็ทาเพิ่มเข้าไปแล้วเราก็ค่อยๆ build ให้มันเข้มขึ้นหนาขึ้นทำไมเราถึงตั้งชื่อนี้
เอาจริงนะทุกๆสีมันคือการคุยกับตัวเองเว้ยสมมติเป็นวันเป็นเมนเป็นวันที่ตื่นมาแล้ว
รู้สึกไม่สวยเลยหน้าโทรมมาก
หน้ามาเออหน้ามาเห็นมองในตัวเองแล้วแบบโอ้โหทำไมกูโทรมอย่างงี้กูเหนื่อยอย่างงี้วะ
เหนื่อยอะ
Hey gorgeous บอกตัวเองข้างในเฮ้ยสุดสวยมึงมาสิวะ
ตื่นสวยตื่นอย่างงี้
ตื่นตื่นแม่ Hey gorgeous you so beautiful
inner นั้น
ใช่คือแค่
อันนี้พูดจริงๆก็มันเป็นสิ่งที่
พูดจริง
build up ตัวเองข้างใน มันก็เลยมันเป็นแบบคำถามหนึ่งที่คนอะถามพวกเรามาเยอะมากว่าทำยังไงคะให้มั่นใจได้แบบพี่ก้อยตี้ดรีมภาพที่ทุกคนอาจจะเห็นว่าเฮ้ยพวกเราดูกล้าพูดมากกล้าแสดงความคิดเห็นน่ะแต่มันก็จะมีแบบหลายๆครั้งเหมือนกันที่เฮ้สิ่งที่กูพูดไปคนจะเกลียดกูไหมวะสิ่งที่เราพูดไปคนจะด่าเราหรือเปล่าเออแต่มันก็จะเกิดการคุยกับตัวเองนั่นแหละว่าสิ่งที่มึงจะพูดเนี่ยมันมันถูกต้องไหมมันเบียดเบียนใครไหมมันทำให้ใครเดือดร้อนหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เออพูดไปถูกไหมวะ เวลาที่รู้สึกไม่มั่นใจอ่ะ กู้ความมั่นใจกลับมาได้ยังไง
คิดว่าน่าจะแบบโฟกัสกับแบบปัจจุบันมากๆ สมมติเราทำอะไรไปแล้วรู้สึกว่ามันมันแย่ปะวะ มันไม่ดีหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
คือมันก็ต้องพยายามที่จะตัดสิ่งที่ผ่านมาแล้วไป แล้วก็เหมือนเราก็เริ่มใหม่อยู่กับปัจจุบันอะไรเงี้ย
อืมอืม
มันก็จะทำให้ฮึบได้มากขึ้นแล้ว
ของก้อยที่สำคัญมากเลยคือก้อยต้อง embrace ความไม่มั่นใจนั้นก่อน
อืม
มันจะรู้สึกจุกคอเพราะไม่มั่นใจจะไม่กล้าพูด มันจะรู้สึกเหมือนแบบมันปิดๆแล้วเราจะรู้สึกเลยในร่างกายก็จะ
อ่า
อืม
ทำอะไรก็คือเกร็ง เพราะฉะนั้นเมื่อเกิดสิ่งนี้ขึ้นของก้อยคือโอเคมึงไม่มั่นใจแล้วมึงก็กลัวต้อง embrace ก่อนอย่างแฟนมีตกูร้องอีอดทนเวลาที่ฝนพรำอ่ะกูร้องไงก็ไม่ถึง
อ๋อ
อืม
มึงก็ต้องกลับบ้านเพื่อไปคุยกับตัวเองว่าเออกูไม่มั่นใจเพราะว่าอะไรเพราะกูรู้สึกว่า
อะไร
อ่า
คนจะรู้สึกว่ากูร้องไม่เพราะแล้วกูก็จะถามต่อว่าสมมติกูร้องออกมาไม่เพราะเลยแล้วยังไงเอ่ย
อืม
กูร้องเพลงนี้เพื่ออะไรอะไรเงี้ยมันก็จะต้องกลับมาที่ว่าทำไมกูถึงไม่มั่นใจแล้ววิธีแก้ปัญหาคืออะไรแต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือต้องยอมรับก่อนว่ามึงกำลังไม่มั่นใจอยู่
ยอมรับมันก่อน
มั่นใจอยู่นะ
นะ แล้วมึงจะไม่มั่นใจไปตลอดตลอดชาติไหมยังไงเอ่ยอะไรเงี้ยก็หาวิธีแก้ไป
สิ่งที่เราจัดการได้หรือเรา control มันได้คือตัวเราเอง เพราะฉะนั้นอะวางสมาธิที่ถูกที่วางโฟกัสที่ถูกที่คือ
ถูก
อะไรก็ตามที่เรา control ไม่ได้อะวางเอาไว้ไกล
เรื่องจริง
ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไร
ใช่
ๆ มาสีที่สองนะคะ
เป็นสีที่พูดตรงว่าก้อยพูดกับตัวเองบ่อยที่สุด
นั่นก็คือสี
สติ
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 จริงๆแล้วเป็นส้มที่ก้อยว่าเข้าได้กับทุกเฉดผิวแต่ว่าอย่างก้อยก้อยเป็นขาวเหลืองวิ่งไปแทนนิดนึงอ่ะก้อยว่าสีนี้มันเป็นสีที่ค่อนข้างแบบเหมาะกับผิวผู้หญิงไทยที่แบบไวตัวแดด
มาก
อืมขออนุญาตนะ เกลี่ยดีมาก คือเนื้อ smooth มาก
ใช
มึงมันไม่ดว่งเลย ทุกคนดูมันไม่ดวงเลยจริงๆ
เกลี่ยดีจริงใครนะคะที่มีทริปจะไปเจอแสงแดดเยอะๆนะคะ
อ๋อแหละ ชอบอะไร
นี่ก็เหมาะ ไปทะลงทะเลเนาะเราก็ต้องบ่มแดดนิดนึง
ทำไมถึงตั้งชื่อว่าสติ
มองสีส้มอ่ะ มันรู้สึกถึงความแบบ
สงบ
สงบ
ต้อง
มัน warm
คามขึ้นมา นึกถึงสตินี่แหละว่า เป็นสีที่จะสามารถเรียกสติเรากลับมาได้ใช
ทีเนี้ยมี่คำถามอยากถามพวกมึงว่า
ถาม
เคยมี moment ไหนในชีวิตที่รู้สึกว่าขาดสติที่สุดไหม
ไม่ต้องอ่านนั่นแหละเป็นบ้า
ก็ไอจีหายไงฮะยังไง สติ คือถ้าเจอลิปตั้งแต่ตอนนั้นนะมันอาจจะมีสติเร็วขึ้น
อีหาย
ขอแชร์นี้เวลาหายใจบางคนหายใจแค่นี้ใช่ไหมมันไม่ช่วยเว้ยสำหรับตี้นะหายใจให้มันไปถึงปลายเท้าเลยเว้ยหายใจให้มันลึก
ลงไปถึง ปลายนิ้ว
คิดให้ไกลคิด
ที่สุดเออ
เท้า
ให้ไกล
แล้วมันจะทำให้เราค่อยๆเย็นลงแค่หนึ่ง
โอเคมาต่อไปสีที่สามสี บีดับเบิลยู
ดับเบิลยูบี
บี
ฉันชอบสีนี้มาก
ขอเรียกสีนี้ว่าสีลูกรักแสงแดด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากบอกทุกคนคือ ทุกๆคนมักจะกลัวสีแดงเว้ย
อืม อืม
เพราะแบบหญิงไทยรู้สึกว่าเฮ้ยแบบทาแดงแล้วมันแรงเกินไปไหมคะ แต่ขอบอกเลยว่าแดงเนี้ยทาในปริมาณที่พอเหมาะคือกล้องรักแสงแดดรัก
สีแดงอันเนี้ยมันทำให้หน้าเราที่แบบซีดๆอ่ะพอเราเติมทั้งแก้มแล้วก็ปากอ่ะมันทำให้หน้าเราดูตื่นแล้วก็สดใสขึ้นมาทันทีได้ดูมีเลือดฝาดเห็นไหมคะทุกคนคือหน้ามันแบบมันมีสีสันแล้วก็ดูสดใสขึ้นมาทันที
แค่นี้นะ สดใสเลย
คือมันขึ้นอยู่กับว่าเรา
แต่งหน้าลุคไหน
เราจะ build up มันไป layer หนาขนาดไหนอะไรเงี้ยมันสามารถทาได้หลายรูปแบบอันนี้คือแดงไปเลยแต่ถ้าเราเกลี่ยนิดนึง blend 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 มันก็จะบางลงได้สี bitch with brain ทำไมถึงมัน bitch with brain
มันเป็นสีที่ทุกคนต้องมีอ่ะ เป็นลิปกันตาย
อืม
ลูกรักพระเจ้า ลูกรักแสงแดด
จริงๆคำว่า bitch with brain อย่างที่เราบอกไปเนาะมันคือเฮ้ยเวลาเราจะสวยเราจะมั่นใจอะเราต้องมั่นใจทั้ง appearance ข้างนอกแล้วก็มั่นใจความคิดด้วยตี้เชื่อมากๆว่าถ้าสมมติว่าข้างในเราแข็งแรงมากพอมันจะทำให้เราแบบ charming แล้วก็ดูมีเสน่ห์มากขึ้นคำว่า
เอ
bitch with brain มันแบบมันมี a lot มากๆก็เลยกลายเป็นเป็นชื่อสีนี้ด้วยแล้วก็เป็นชื่อแบรนด์ของเราด้วยนะคะ
แล้วถ้าต้องเจอเพื่อนรักล่ะ ระดับนั้นเนี่ย สีเดิมเบิ้ลไปเลยสองที
ทีนี้เข้ามาที่คำถามอันหนึ่งที่ pop up ขึ้นมาจากชื่อ bitch with brain คือ
นั่นคือ
มึงอาจจะต้องเคยโดนด่าอีแรดอี bitch แบบ
เอาคำว่า bitch หลายๆคนอาจจะรู้สึกอืมนี่มันแรดมาก
เออเป็นคำด่าที่เจอบ่อยมากๆในช่วงทำรายการแรก
และโอ้โห
อืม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 
จริง
ๆสุดๆอะไรเงี้ย
อืม คำถามคือเรารับมือยังไง
เรารับมือยังไงเราเราจะคุยกับตัวเองยังไงเวลาแบบ
เออ โมโม moment ที่โดนด่าตอนนั้นนะเป็นยังไงแล้วก็เออแล้วก็จัดการยังไง
เออ
เวลาขนาดนี้ก็จะหรอ เราว่าไม่นะ <laughs> แล้วก็จบเลยมึง
อ๋ออ๋ออ๋ออีนี่มันไปทางว่าเราว่าไม่นะของกูหรอ
ต่อ
เออ
<laughs> กลบีด
แล้วไง
อ๋อเขาคิดอย่างนั้นเนาะไอ้อ่ะ
อ๋อโอเคแรดประมาณไหน
ของกูคือเออกูว่ากูน่าจะแรดแหละ
<laughs> ก็กูว่ากูชิ่งไปทางมึงนิดนึง
ก็
มัน base มันต้อง base ว่า objective อะไร
ในสิ่งที่ทำมันไม่ได้เดือดร้อนคนอื่นแล้วก็มันก็เกิดการ
อ่า
consent กันแล้วทั้งหมดอะไรเงี้ยแล้วคนที่เรารักคนที่เป็นแฟนเราก็ไม่ได้ว่าเพราะเขารู้ว่ามันคืองานอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออช่างมันเถอะก็เราข้ามความคิดคนอื่นไม่ได้อะแล้วถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราทำดีที่สุดแล้วนะแล้วเขายังด่าเราอยู่อันนั้นก็ต้องเป็นเรื่องของเขาแล้วแล้วเราก็เป็นอะไรอย่างกลับกลับไปว่าเป็นเรื่องที่เราควบคุมไม่ได้ก็อาจจะต้องปล่อยไปเนาะต่อไป
อืม
มาสีต่อไปเป็นสีที่ชื่อ emotional มาก
สี่ว่า Cheers
Cheers to
Cheers to
to tears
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 อันนี้เป็นจะเป็นชมพูนูด
เอาจริงมันจะตุ่นๆหน่อยนะ
ๆอืมใช่เป็นสีตุน
ทุกคนผู้หญิงชอบเยอะมากสีชมพูโทนเนี้ย
ๆใช่ไหม
ถ้าเกิดว่าซื้อลิปสีเราของเราไปอะมีความสุขแน่นอนดูดิเกลี่ยแล้วเป็นอย่างเงี้ย
คือทุกคนเอาจริงปะสีเนี้
ฝุ่นแบบน่ารักมาก
นี่
ยเป็นสีที่ดูละมุนดูแพงดูแบบ
เขาเป็นแบบชมพูผู้ดี
ใช่เป็นชมพูผู้ดีถูกต้องค่ะใช้คำนี้
ใช่สมมติพูดดี ขอบอกก่อนว่า
ที่ขอดูที
ทำไมเราถึงเลือกใช้อีกชื่อหนึ่งเป็นคำว่า Cheer to Tears ก็ว่าอีก emotional หนึ่งของคู่คนที่มันเกิดขึ้นคือ ก็คือเราจะมีอารมณ์ดราม่าบ้าง
มันต้องมีความเศร้าเสียใจอยู่แล้ว
มีความความเศร้าไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม ก็รู้สึกว่าการบอกตัวเองอย่างหนึ่งก็คือ เราร้องไห้ก็ก็ร้อง ไปดีวะก็ร้องไป
Cheers to tears เออ แล้วถ้าเศร้าแบบนี้อะ รู้สึกดีขึ้นไหมล่ะ อืม
เมื่อเราเจอเรื่องอะไรที่มันแบบหนักหนาในชีวิตแล้วเราผ่านมาได้เวลาที่เราย้อนกลับไปมันจะทำให้กูแข็งแกร่งขึ้นจากเรื่องที่มันแบบเจ็บปวดมาก่อนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นอะความเจ็บปวดหรือความเสียใจเป็นอะไรที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ในชีวิตทุกคนต้องเคยผิดหวังทุกคนต้องเคยสูญเสียอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็
ใช่ ถูก
embrace มันว่ามันเป็นเรื่องราวหนึ่งที่เกิดขึ้นกับเราแต่เราจะเรียนรู้กับเรื่องราวนี้แล้วไปต่อยังไงให้เราเป็นเวอร์ชันที่ดีขึ้นในอนาคต
ใช่โตขึ้นเก่งขึ้นนะคะ พอมาถึงสีนี้
ในในฐานะที่เราเป็น best friend ของกันและกันแล้วก็เป็น best friend กับแบรนด์ด้วยอยากให้มึงแชร์เรื่องราวความรักที่เจ็บปวดครั้งหนึ่งในชีวิตที่แบบ ฝังใจหรือแบบจำว่าเออเชื่อครั้งหนึ่งมันเคยเสียใจเรื่องความรักขนาดนี้เลยว่ะ
คิดว่าทุกคนน่าจะมี moment นี้ moment ที่แฟนเก่ามีแฟนใหม่ เพราะว่าเป็นความสำคัญของก้อยก็จะเป็นคนคบคนนานตลอด เพราะฉะนั้นเราจะมันจะอยู่ในเนื้อหนัง มันจะรู้สึกผูกพัน
อืม
ถึงแม้ว่าไม่ว่าเราการตัดสินใจนั้นการเลิกกันมันจะไปด้วยทิศทางไหน แต่ว่าเวลาเรารับรู้ได้ว่าเขาจะต้องไปจากเราจริงๆในร้อยเปอร์เซ็นต์อะความเจ็บปวดมันจะเกิดขึ้นอยู่แล้ว อย่างครั้งหนึ่งก็จำได้เลย คือเลิกกันไปสักพักใหญ่ๆแล้วเลยนะ
อืม
แล้วเพิ่งรู้ว่าเขาจะคุยกับคนใหม่แล้วจำได้ว่าโทรไปกรี๊ดมั้งกับอีตี้ใช่ปะกูกรี๊ดเลยมั้ง
กรรมการอืม
กรี๊ดเหรอ
น่าจะกรี๊ด
เหมือนมันแบบ
<laughs> สักอย่างอ่ะ คือเป็นบ้า
เป็น breakdown อืม
ใช่เพราะเหมือนกับไม่เคยเจอเพราะว่าคบนานมากอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าฮะ มันเท่ากับว่าเขาเขาไปรักคนอื่นแล้วใช้ความนี้แล้วเขาไปรักคนอื่นแล้วแล้วแต่แล้วตัวเราเราเราไม่ไม่ไม่อยู่ที่เดิม
เขา move on ไปแล้วจริงๆ อืมอืมอืม
<laughs> เออประมาณนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าน่าจะเป็นช่วงที่ฟรีกมากๆถ้าตัดสินใจแล้วเลือกแล้ว choice เนี้ยมันเป็น choice ที่เราต้องยอมรับเหมือนกัน
อืม
อืม
อย่ามาแบบว่าห่วงก้างหรอมึงจะมาแบบเฮ้ยเพราะแค่เขาเคยอยู่กับเราแล้วถูกต้องนั่น
ไม่ได้
อืม
คือสิ่งที่เราต้องยอมรับในความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าเออหลังจากเหตุการณ์นั้นก็ทำให้เรามีภูมิเมื่อเราต้องเลิกลาใครสักคนหนึ่งมาตัดสินใจแล้วทุกคนก็จะมีชีวิตและเส้นทางของตัวเองเราก็ได้แต่ยินดีอะไรประมาณเนี้ย
อืม แต่ว่า เราควรไม่โยงนะคะอันนี้เป็นแบบความรักเขาไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่อง อันนี้คือตอนอันนี้คือตอนเจ็ดปีนะ
คืออันนี้อันนี้เป็น let's say แบบ
อดีต
คะอันนี้คือตอนเจ็ดปี
เกือบแบบเจ็ดปีที่แล้วแล้วเลยอะ
อดีตนะจ๊ะ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
นานนานมากแล้วของตี้ถ้าเป็นเรื่องแบบเกี่ยวกับความรักที่รู้สึกว่าเรียนรู้กับมันละกันช่วงมีแฟนคนแรกที่คบแบบจริงจังอะกูรู้สึกว่ากูอะไม่มีภาพที่กูจะเลิกกับคนคนนี้เลยฉันจะแต่งงานกับเขาคือคิดภาพไม่ออกว่าฉันจะไม่รักเขาได้ยังไงอะแล้วเราก็พยายามจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นผู้ใหญ่ความรักเต็มไปด้วยความเข้าใจห้ามมีปัญหาจนกระทั่งมันมาถึงจุดที่แบบว่าเออเราเข้าใจกันมากจนเราไม่ต้องมีกันแล้วก็ได้อะมันเหมือนแบบ
เขา
กูเข้าใจว่ามึงต้องเออมันเหมือนมันใช้สมองเยอะว่าโอเคเขาทำงานเขาก็ต้องทำงานเราก็จะเข้าใจเราทำงานเขาก็จะต้องเข้าใจไม่ต้องเจอกันก็ได้เพราะเราเข้าใจกันไปหมดเลยจนถึงวันนึงที่เออเราเราเต็มไปด้วยความเข้าใจแต่แบบเราลืมดูแลความรักอะมันทำให้เรียนรู้ว่าความรักอย่างเดียวมันไม่พอที่จะทำให้คนสองคนมันอยู่ด้วยกันเป็น
มันใช้สมองเยอะจัดไง
partner ในชีวิตไปตลอดอะไรเงี้ยความรักมันคือการดูแลเอาใจใส่กันในทุกๆวันอะไรเงี้ย ได้มันมาแล้วก็ ใส่ใจดูแลนะคะทุกคน
มันดูแล
ใช่ใจดูแล
แล้วก็สื่อสาร
รักษาไว้
มีอะไรรู้สึกอะไรบอกกันแชร์กันเพราะเราเป็นทีมเดียวกันแล้วอะไรเงี้ยสีที่ห้าค่ะนั่นก็คือสี clap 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 เมื่อเราสำเร็จเมื่อเราทำ
อย่างดี ครับครับครับ
ทำได้ดี
อะไรแล้วประสบเราต้องตบมือให้กับตัวเอง
เลิศกินเลย
คือสีเนี้ยค่ะทุกคนมันจะเป็นสีแบบน้ำตาลนูดเมื่อกี้จะเป็นนูดชมพูใช่ป่ะแต่เตี้ยรู้สึกว่า skin tone ของเตี้ยมันจะมีความแบบเหลืองๆนิดนึง
สวย
ก็เลยรู้สึกว่าทาสีนี้แล้วแบบ แพงมากละมุนมากแล้วเป็นสีที่แบบทาได้กับทุกลุคความ matte ของเราอะไอลิปครีมอันเนี้ยมันจะมีความเป็นเนื้อครีมนิดนึงแล้วก็ เป็น matte ที่ให้ texture เบาๆคือมันจะไม่ใช่ matte แบบว่าทึบๆหนักปากอะพอเราค่อยๆ build up มันมันจะค่อยๆ matte ขึ้นเรื่อยๆ moment แรกที่ทาจะรู้สึกแบบเฮ้ยเนียนเรียบแต่มันจะค่อยๆ matte เกาะปากขึ้นเรื่อยๆนะคะ
อีกอย่างหนึ่งคือก้อยเจอเวลาก้อยจะทาลิป matte อะบางทีอะมันกรังมันจะเกาะปากเรือเรียแห้ง
มันแห้งมันแห้งกลาง
ซึ่งมันเป็นอะไรที่ก้อยรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมันไม่ work กับ matte เพราะฉะนั้นอะในเรื่องของความชุ่มชื้นคือเราใส่ ingredient เยอะมากที่ทำให้ความชุ่มชื้นมันแบบยังอยู่ตลอดนะคะ
อืม
คือสิ่งที่เราใส่เข้าไปมันเรียกว่าไฮยา Encap Technology
อืม
มันเป็นไฮยาที่อยู่ในแบบแคปซูลปกติสมมติถ้าเราใส่ไฮยาเข้าไปก็คือฟาดความชุ่มชื้นเข้าไปค่ะแม่ฟาดเข้าไป
ว่าชุ่มชื้นแล้วสักพักหนึ่งมันจะหาย
จบ ใช่แต่ว่าการที่ไฮยาอยู่ในแคปซูลอ่ะมันคือการที่เหมือนแบบว่าค่อยๆปล่อยให้ความชุ่มชื้นนะค่อยๆออกมาจากแคปซูล
ค่อยๆกระจายตัวแล้วมาทำให้ความชุ่มชื้นนะคะอยู่
เออ
อยู่กับเราได้
กับเราได้นานขึ้นตลอดทั้งวัน
ตลอดทั้งวัน มันก็เลยเป็น matte ที่ก้อยรู้สึกว่าเฮ้ยมันชุ่มชื้นจริงๆ
ให้พวกเราแชร์ดีกว่าว่า เราเนี่ยภูมิใจอะไรในตัวเพื่อนบ้าง
เพราะว่าเราเราพูดว่าเราภูมิใจอะไรตัวเองบ่อยแล้ว
เอ อ
กูว่า fan meet เราทำได้ดีนะคือพูดตรงๆหนึ่งคือพวกเราไม่ใช่ศิลปินตอนที่คิดจะทำสิ่งเนี้ยมันก็จะมีความฮะ แต่พอเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราทำสิ่งนี้เพราะว่าเออเออเราเราอยากทำมันเราอยากตอบแทนคนที่มาดูเราเราอยากทำมันอย่างเต็มที่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เรารู้สึกว่าเออ
พอเราตั้งใจทำจริงๆมันก็มันก็ออกมาดีนะคะ
มันมาสะสะใจชีวิตดิ
feedback ก็ดีขอบคุณทุกคนมากค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากแล้วก็พอเราหันไปเห็นเพื่อนแล้วแบบไปเว้ยพวกเราจะเอาเว้ย
ไปด้วยกันเว้ย
มีพวก
เออเรารู้สึกว่าเออเออมันก็เลยนำพาให้พวกเราทำอะไรได้หลายๆอย่างที่มันยิ่งใหญ่
จริง
เราต้องภูมิใจในเราเวอร์ชันที่เฮียโตมาขนาดเนี้ย appreciate กับเวอร์ชันที่เราพยายามที่จะเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆวัน
ถูกถูกถูก
อืมอืมก็ค่อยๆเรียนรู้กันไป
โอเค ถูกต้อง
อ่ะมาถึงสีสุดท้ายนะคะเป็นสีที่ตี้ชอบมากๆในคอลเลกชันนี้
เป็นสีที่ติทาแรกเลยซึ่งทุกคนสีนี้เป็นอีกสีหนึ่งที่เรียกว่าสีชุบชีวิต
ใช่
Queen Bee ที่ถ้าตั้งแต่ต้นเทปอะถ้าใครสงสัยว่าที่ทาสีอะไรก็คือ Queen
สี
แปะหน้า
Bee นะคะ
นี้เลย Queen Bee
แปะหน้าคู่กันไปเลย
อืม
Queen Bee มันคือไง
คือแบบที่สุดแบบสง่าแบบปังเลิศ
สสมมุติว่า เธอเธอเดินเป็นผู้หญิงสวยสิกับเธอเธอเดินแบบ queen
Queen Bee สิ
มัน energy มันต่างมากค่ะทุกคน
เธอมาเป็น queen อะนึกออกปะ
queen มันคือ own space
หัวจดเท้าอะ
พลังงานมันวิ่งอะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราแบบเอาความเป็น
ต้อง
queen ออกมาได้เราคือคนที่ strong ด้วยตัวเองจริงๆต่อให้ไม่ได้มีแฟนไม่อะไรแต่เราเรายืนหยัดเพื่อตัวเราเองได้อันนั้นคือ เวอร์ชันที่เรามีคุณค่าที่สุดสำหรับกู
ถูก
ลองลอง
ซึ่งสีเนี้ยมันจะเป็นโทนสีแดง
เหมือนกันไม่ต้องกลัว
อ่าแต่ว่าจะเป็นแดงแบบแดงป๊อป
ป๊อปป๊อปงง
ฉันน่ะรู้สึกว่าแดงเนี้ยมันเป็นแดงที่ทำให้รู้สึกว่าเราอะ sassy แสนซนขึ้นเว้ย
ถูกต้อง
อย่าง BWB มันจะมีความแบบว่า เฮ้ยแดงแล้วดูดูแกมดูเป็นผู้หญิง glam glam อันเนี้ยมันจะมีความแบบว่า
แกลมแกลม
เฮ้ยมาสนุกกับฉันสิ แล้วถ้าคนแซวว่าแต่งหน้าเต็มอีกอะ แล้วจะให้ทำไงอะ ก็ชอบแบบนี้อะ สวย มาก คือถ้าไปผับนะ สีนี้คือทั้งคืน
แล้วทุกคนรู้สึกปะพอมันติดชมพูนิดนึงมันจะรู้สึกแบบเฮ้ยแกเขินปะเนี่ย แกแกเราไม่ได้
เออแก
แกเขินเราปะเนี่ย
เฮ้ออันอันนี้คือทาเบอร์เต็มนะคะ
แก
อันนี้เบอร์กลางแล้วนะเบอร์เบา
อันนี้เบาๆ
มีสาม layer คือสามารถเลือกได้เธอแต่ว่ามันเป็น
เฮ้ยคิดดูแล้วการเบลอคนละแบบเหมือนคนละสีเลยอะคำคุยเบียร์สุดท้ายคือเรื่องนี้ก็เชื่อว่าทุกคนอาจจะโดนเปรียบเทียบ
สวยเลย อืม อืม
อยู่แล้วตลอดเวลาคนนี้ไม่เห็นสวยเลยอีนี่ไม่
อืม แล้วยิ่งเราเป็นเพื่อนสาม
อีนี่
เรา
คนอะเนาะก็จะชอบ
เออ
เรา
แบบว่า คนนี้ดีกว่าคนนี้คนเอออะไรอย่างเงี้ย
คนนี้สวยกว่ายังไง อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ไม่เห็นดีเลย
อืมอืม
บอกเลยเราดีกันหมด
ไม่เคยอะ มันมี moment ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ย
เจอ เออเจอ moment เปรียบเทียบ
คำว่าแต่ละคนมี timing ของตัวเองที่ว่ามันแบบโคตรจริงเลยอะบางทีเราพยายามมาทั้งชีวิตเราอาจจะมาสำเร็จตอน สามสิบ บางคนสำเร็จตอน สิบห้า สามสิบ เขาก็ไม่มีอะไรแล้ว คือมันเหมือนมันเห็นชีวิตความเป็นไปของคนมากขึ้นอะเราเลือกที่จะทำบางสิ่งบางอย่าง แล้วมันก็ส่งผลกับชีวิตเราใน หนึ่ง สอง สาม สี่อะไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็ มันทำให้ได้กลับมามองว่า
เออ
เอ้ย สิ่งที่คนอื่นเขามี แล้วเราไม่มีมันก็เป็นเรื่องของเขา สิ่งที่เรามีแล้วคนอื่นไม่มีนั่นก็คือความโชคดีของเรา และนี่นะคะก็คือทั้งหมด หก สีของพวกเรา ซึ่งจริงๆอืม
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยหกสีเนี่ยมันจะแบ่งเป็น cool tone กับ warm tone
เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนว่า cool tone กับ warm tone ทำไมพวกเราถึงให้ความสำคัญกับสิ่งนี้
ดิม cool สุดแล้วนี่ก็คือ cool warm ผสมกันของก้อยก็คือ warm เลย
อืม
นะ
ซึ่งพวกเราอะรู้สึกว่าการเลือกสีลิปสติกอะกับพวก undertone skin มัน matter มาก ๆเราก็เลยแยกให้คอลเลกชันของเราออกมาเป็น
อืม
สาม สีเป็น cool tone แล้วก็อีก สาม สีเป็น warm tone ทำการสวอชมาให้ดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสี warm tone อ่าแล้วก็อันนี้เป็นสี cool tone
น่ารักอันนี้ cool tone
อืม
อันนี้เป็นสี BWB Sati แล้วก็ Clap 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 นะคะ
ครับครับ yes
ส่วนอันนี้จะเป็นสี Queen Bee
ครับ
Hey Gorgeous แล้วก็สี Cheers to Tears นะคะ
yes sir
เธอมีอีก สองตัวที่ภูมิใจนำเสนอ
ใช่จะไม่ลืมฉันชอบมาก
ตัวนี้คือ
คือ
Friendly
Friendly Plumping
เป็น
Plumping Lip
Lip Gloss
lip gloss
Gloss
เป็นอีก สอง ชิ้นในคอลเลกชัน ซึ่งเป็นเนื้อ gloss เนื้อ
ถูกต้อง
glass นะคะ มี สอง สีคือสี Hugger กับ Kisser อันนี้คือ Kisser แล้วก็อันนี้คือ Hugger
ทุกคนถ้ามนุษย์คนไหนปากแห้งขอบอกเลยว่าอันนี้คือโคตรช่วยนะคะบำรุงสุดๆ
ถูก ตอนแรกเราผลิตมาเพื่อจะทำให้มันมาเป็นตัวบำรุง แต่ว่ามันดันทาทับแล้วมันสวยด้วย เป็นแบบปาก
มันก็เลยกลายเป็น
burn เลย มันก็เลยเป็นทั้งบำรุงแล้วก็
เป็น lip gloss ด้วย
ทาเพื่อความสวยงาม
สวยงามก็คือมีสองสีเป็นสีแบบชมพูชมพู แล้วก็เป็นสีแบบอมส้มๆ
ออกส้มๆหน่อย
พีชพีชนิดหน่อย
แบบนี้
ซึ่งออกส้มๆอ่ะมันมีเพชรๆด้วยนะ
ใช่ เป็นแบบ glitter เบาๆ
มี glitter ข้างใน ส่วนสีชมพูมันจะเป็นใสๆเลย เดี๋ยวจะให้ดูนะจ๊ะ
ทุกคนมันคือการเปลี่ยนลุคถ้าเป็น matte matte มันก็จะให้ความรู้สึกประมาณนึง พอเราทา gloss ทับอะค่ะ มันก็จะให้ความรู้สึกแบบ ปากซูปากแบบ
ปานาโซพิเซอร์
ปากหน้าซุปอะไรแบบนี้ อื จะใช้เป็นแบบทาทาก่อนแต่งหน้าก็ได้เพื่อให้ปากชุ่มชื้นแล้วเวลาลงลิปลงอะไรเนี่ยมันก็จะได้แบบปากไม่แห้ง
ถูก
หรือจะทาทับแบบที่จะทำอย่างนี้ก็ได้
นี่แล้วก็ได้
หรือจะทาตอนก่อนนอนเป็นแบบทาแล้วก็หลับไปเลยก็ได้เช่นเดียวกันทำได้สามอย่างเพราะว่าเป็นทั้งบำรุงแล้วก็เป็นทั้งแบบความสวยงาม
ลิปมาร์ค ใช่
ถูกต้องค่ะ อย่าง a Friendly Matte Lip Cream อ่ะอยู่ที่ราคา ห้าร้อยเก้าสิบ นะ
อืม
เออ แต่ว่าถ้าเป็นน้อง Plumping Lip Glass เนี่ยคือ หกร้อยเก้าสิบ
เก้าสิบแต่ตอนนี้เหมือนจะจัดโปร
ถูกต้อง
ตอนนี้จัดโปรทุกคนไปจัดกันให้เต็ม
อยู่นะ เรา เออ
รีบไปจัดกันนะจ๊ะ
ที่ พวกโปรพวกอะไรติดตามกันได้ใน Instagram วางขายเรียบร้อยนะ
วางขายแล้วนะจ๊ะ
ที่คอมเมนต์ด้วย
แต่ว่าเราเป็นขายออนไลน์นะจ๊ะตอนนี้นะคะทุกคน
เดี๋ยวในคอมเมนต์นะคะข้างในเออเป็นแบบแคปชั่นข้างล่างจะเขียนบอกไว้หมดเลยว่าต้องซื้อได้ที่ไหนอะไรยังไงไม่ได้มีแค่อย่างที่บอก
เนี่ย
beauty product เนาะมีเสื้อ มีหมวก มีกระจกทำมาเน้นๆ แน่นๆ ไปจัดการสำหรับ bitch with Brain นะคะ
นะคะ อืมสีสวยอ่ะภูมิใจจบ
นั่นแหละทุกคน นี่ในชีวิตคือยังไม่เคยนั่งรีวิวแบบอะไรที่แบบยาวนานขนาดนี้นะคะ
งานแบบนี้
แต่ก็เป็นอะไรที่พวกเราอินแล้วก็ตั้งใจมากจริงๆเนาะแล้วก็ detail กับมั่นมากๆ
ใช
เอางี้ทุกคนคอมเมนต์มาได้เลยว่าชอบสีไหนไม่ชอบสีไหนชอบอะไรไม่ชอบอะไรหรือ
อืม
หรือว่าอยากให้ทำ
ว่าใคร
อะไร product
อะไรเพิ่ม
product อะไร
อะไรบอก
เติม
เพิ่มนะคะ
สัญญาว่าจะจะตั้งใจทำสิ่งนี้แบบนี้
คอมเมนต์
จริงๆ
ตลอดไปนะคะ
ใครที่ลองไปใช้แล้วรีวิวให้ฟังหน่อยนะ ช่วยแชร์มาหน่อย
ได้เลยแล้วก็แท็ก bitch with Brain มาได้นะคะใน Instagram
ใช่ เราจะได้ปรับปรุงเราจะได้แก้ไขทุกๆอย่างนะคะ
บอกได้เลยนะจ๊ะ
ก็วันนี้ก็นัตตี้ดีมีแบรนด์ของตัวเองแล้วนะคะฝาก Bitch with Brain ด้วย
เย้
ฝากด้วยค่ะ
มาทำความรู้จักกันเยอะๆนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันเรื่อยๆตลอดไป
เรามีอัปเดตเรื่อยๆแหละ
ครับ
โอเคจ้า
บ๊าย
โอเคบ๊ายบาย
กดไลค์กดแชร์
บาย
กด subscribe แล้วก็อยากให้ทำคอนเทนต์อะไรพิมพ์มาด้วย โอเค bye
แล้วก็อย่าลืมไปกด follow bitch with Brain
บิชวิเบรนะจ๊ะเต็ง
บ๊ายบายครับ